นี่เลย มาแล้วมาแล้วเสียงปลานิลได้ยินแล้ว เออสองนิลแล้วหางแดงปากแดงครับไม่ใช่ปากดำนะครับนั่นน่ะ มาแล้ว มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว กดปรากฏปรากฏ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับนี่ปรากฏปรากฏ ปรากฏไซส์สวยๆมีมากยกยอน้ำมาก ของไผ่ครับน้ำแดงลงวางมาประมาณมีน้ำหลายพวกเขา เป็นยังไง เริ่มได้จับปรากฏแล้วครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดี ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ มาลุ้นกัน ยกยอน้ำแดงครับน้ำลงของไผ่ มาเดิมปรากฏแล้วครับ น้ำมาเพิ่มครับ เมื่อวานบ่ค่อยหมานได้ปลา5 โล นี่สิเป็นยังไงน้ำเพิ่มหลาย แข็งยกเอาครับ ฟังหกน้ำพัดแห้งลงเป็นเนื้อว่างครับลงสองขา ยกน้ำหนักลงสองขา ปลาเกล็ดแดงครับปลาหางแดง หางแดงหนึ่งตัวแล้ว ไอ้ทางมาครับปลาตะเพียน เริ่มประเดิมปลาตะเพียนครับย่างทางมาไกลอยู่ย่างมา ยกยากหลาย เดี๋ยวมาดูกัน ทางในเป็นยังไง เพียนตัวที่สองครับ ง่ายนี้จากของไผ่มาป่าสักครับข้ามจังหวัดเลย ล้อป่าโดนหลายของไผ่ ป่าบ่ขึ้น ให้มันลุ่นไม้ ป่าสัก แม่น้ำป่าสักนี่ก็ได้จับนะครับปลาตะเพียนปลากระมังปลาสร้อย เดี๋ยวมาดูกันก็อยู่นี่ฮอดค่ำแล้วครับนี่ก็บ่ายโมงแล้ว ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่าๆจากของไผ่มาเนี่ย ปลากระมัง
เอาทำมามือ
มันก็เก็บครับเห็ดปลาร้า ย้อนเลือกบ่ได้ปลาไหนถือก็ต้องเอาไปก่อน มือหายากก็หายากครับปลามือหาง่ายก็แตกจากๆพุ่นละ แต่ละมือมันบ่คือกันวัดดวงเอา นั่นโจทย์ หนึ่งตัว สะสมแต้มน้ำนิ่งแล้วครับ มื้อนี้ มาน้ำนิ่ง น้ำบ่ไหล น้ำเออ ลามยังมีอยู่ เออ กุยลามใหญ่ๆ ยังมีอยู่นะครับ กุยลาม กุยลาม ปลากะมัง ปลาไอ้กะมัง ไอ้ลิบเลย ปลาลา ปลาลา ผักกะแยงกระถืกเนาะ ขนาดบ่มีน้ำบ่ไหล แยงใหญ่ ปั๊บ นั่น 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 โอ้ มา มา มาเร็ว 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 สามตัว นี่ มีจากสามตัวเลยแหละ นั่น บอกก่อนเลยเจ้า มันรอดครึ่งตัวแล้ว ลมกะแฮงครับ เห็นเบียร์เก็บฮอดปลาเปียกแล้วครับมื้อนี้ ปลากระจก เอาไปหยังเราบ่ เอาไปหยังว่างั้น อันน่ะ มีโดด มีโดด เพี้ยน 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 ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ เต็มโยเลย ปลาขาวหัวแข็ง ปลากระจกลายสุด หนักกิโลดี จกตัวใหญ่กว่าปลานี่ เออ หลายเว้ย ศูนย์แท้ โอ้ ศูนย์ปลากระจก ตัวใหญ่หลาย ไส้ตันหนึ่งตัว โอนปลาใหญ่เลย
เดี๋ยว ปลาเอามาตักขานี่ก่อน
โอ้ ปลาตัวนั้นบอลดู เห็นสันเลย เก็บฮอดปลากระมังปลากระจกแล้วครับมื้อนี้ มื้อบ่เอา มื้อปลาหลาย เลี้ยงได้ มื้อนี้เลี้ยงบ่ได้ครับ เก็บเบิด ปึ๊บ โดด ตัวน้อยตัวใหญ่เก็บเบิดละมื้อนี้ ปลาหายากครับ ปลาตะเพียนนะ โอ้ ปลากระแยงละ โอ้ กระแยงตัวงามเลยเนาะ ไข่เต็มท้องเลย มันยังบ่ทันไข่เด้อนี่ ปลาล้อน้ำใหญ่เด้อนี่ เอ้ย ยังบ่ทันไข่ออกนะ ล้อน้ำเด้อนี่ ปลาล้อน้ำใหญ่ ออกสำรวจน้ำอยู่เลย ปลายังออกเล่นน้ำอยู่ ปลาขะแยงตัวใหญ่ๆ ครับ ปลาไข่ กินอร่อย แซ่บ ตัวใหญ่มี ตัวใหญ่ๆ ก็มี ปลากระป๋อง ปลาทู ทู ทู เปลี่ยนหมายมาที่สองแล้วครับ หมายที่สามแล้ว นี่นะ น้ำปูน้ำเซาไหล มีมาหลายมื้อ ลุ้นต่อครับ ทางค่ำ ในเวลาตอนแลง กำลังไง สู้แฮงเท่วะ
ปลานิล หานี่ปลานิลเนี่ย ก็ลองมาเนี่ย
ตรงนี้
แต่ปลาตะเพียนตัวแดงจ้า
ปากแดงอะ ปากแดงแล้ว ปลานิลปากแดง โดด โดด หนึ่งตัวครับ
งามหลายเด้อ
ช่วงนี้ก็เก็บปลาบ้านครับโต นี่เป็นหมายหลายบ่อนนะครับ ล่าแล้ว
ถ้าว่าเราขอกับลมเนี่ย ฉันไม่กลางลม
บอก มีแล้วเออมีเสียงแล้วเนี่ยอันนี้ไง
เสียงปลานิดหน่อย
เริ่มมีหนึ่งตัวแล้ว
เสียงที่ตลาดออกเด้อ
เนี่ยเอ๊ะนั่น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 สองตัวสองตัว
ปนี้ เสียง
โอ้มันมีเสียงสองเสียงอ่ะ เฮ้ยปลานิลปลานิล ปลานิลได้ปลานิลแก้วแล้วมั้งเราจะไม่ได้ปลาแก้ว ได้ปลานิลแก้วแล้ว
น้อยเอ้ย
ไม่ได้ทันได้ยินเสียง ยินแต่เสียงปลานี่
นั่งไป
คนอ่ะเต้นตอนนางนะจุ เสียงอีกจ้ะ เสียงกระดิ่งอีกจ้ะ
โอ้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 ยายลาโอ้โอ้ยายลายายลายายลาอุ้ยอุ้ยอุ้ยฝูงฝูง ฝูงฝูงยายลาฝูง ฝูงใหญ่ <laughs> ฝูงปลานิลแล้วเจอฝูงปลานิลแล้วยายลาเจอฝูงปลานิลแล้ว เจอฝูงปลานิลแล้ว
หากันได้ดี
สนมาหลายเที่ยวมันยอมมาหลาย
มีเสียงครับ
ปลาเบิดน้องแล้วเนาะกันอย่างนั้น
วาบนิบวาบเลยนี่ลา โอ้
มา10 ตัววะเนี่ยละ
พอละเมีย เป็นโลพุ่นละปานตัวมันตัวน้อยเนาะ
กิโลนึง
เป็นโลพุ่นแล้ว
ปลาที่ว่าไง
มันเด้
นั่นน่ะ หนึ่งตัว หนึ่งตัว
ปลาหัวแข็ง
ปลาละตัวสองตัว ได้เก็บปลานิลมาแล้วครับช่วงแรง เราชิบได้ปลาไปแก้ว ง่ายหมายหลายเที่ยวแล้ว
เสียงปลานี่ไหน
ปุ๊บ ขาหัวแข็ง ส่วนหาคุณตัว ขากระบอก มีลาถือเยอะวะ ดูดิ นั่น ตัว
เสียงปลานี่แหละ
เป็นยัง ฮะขาหัวแข็ง โดดออกไปแล้ว ขาหัวแข็งโดดออกไปแล้ว
จะได้ก็บ่อยู่
นี่ก็เป็นนิดหน่อย
อย่างที่
ศูนย์หนึ่ง หนึ่งตัวที่มันศูนย์ เว้ย มาแล้วมาแล้วเสียงปลานิลได้ยินแล้ว
ปลานิลจ้ะ
เออสองนิลแล้วหางแดงปากแดงนะไม่ใช่ปากดำนะครับ คางไม่ดำ
เข้าไปไม่ได้ลม
เอาเดี๋ยวกันยังได้นะจีน่ะ
ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว ศูนย์แล้ว
เสียงแข็งอ่ะ
โอ้แข็งศูนย์ฮะ
พื้นป่าอันละมัง
มังเต็มน้อยกำลังเลย
อยู่นั่นละเด้อซุ่มโลมคักอีหลีเหรอเด้อ
เดี๋ยวศูนย์อีก เดี๋ยวตัวนึง โอ้
เขียน
เพียน เพียนศูนย์ มันหน่อยเต็มแล้ว
เคยลงเหรอจ๊ะแก
แต่ก่อนมันลงอยู่ มันน้อย
มีน้อยหนึ่งตัว เนี่ยกำลังพอดีเลย
วางเทิงมาแต่ วางเทิงมาแต่ โอ้แสดงว่า ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วทำไม
ก็มีอยู่มันหนักทางหละ
แล้วเอาละมาแล้ว สามตัว ตัวนิลตัวนิล
โจ
มาแล้วมาแล้วครับเสียงเหยียบมาแล้วครับ ปลานิลปลานิล
เสียงปลานิล
เสียงปลานิลทำไม
เสียงปลานิล
ปลานิลมีเสียงนะ
มาหับไปเนี่ย อ้อมเลยอ้อมเลย
ฮะ
สลัดปลากิน
ปลาตะเพียน ฮะฮะ ตะเพียนตะเพียนหนึ่งตัว
เสียงปลานิลอีกแล้วนี่คือว่า
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเอ้ย
เสียงปลานิล
เพียนเพียน
ขึ้นไปทั้งไหน
อยู่กับเสียงปลานิลจ้ะจู้
เสียงปลาตะเพียน
พอได้เก็บ ช่วงแล้งครับ
เสียงปลานิล
อีหยังมาดิ้นแฮงแท้อีหยัง เสียงปลานิลเด้ เอ้ย เขาได้กระชุ่มกระชวยแน่นอนช่วงแล้งเนาะ
จะให้จ้อย
นั่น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 
เพราะมันก็เอาบ่เลยเนาะ
นั่น สองหนึ่ง สามหนึ่ง
ทั้งหลาย ทั้งหลายเนี่ยไล่ลงมาน่ะ เพราะมัน
ฮะ ฮะ ปลาอะไร ปลานิล หนึ่งนิล นั่นน่ะ มาแล้ว มาแล้ว ตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่มาแล้ว มาแล้วครับ
กำลังไล่
นิลใหญ่ นิลใหญ่
ดู ควายลาง
โอ้ ตะเพียน โอ้มาอยู่นี่พ่อตะเพียนนี่ ข้างใต้ผมมีตะเพียนเหลือเลย เพียนกับปลากระบอกกับขางแข็ง นั่น
นั่น
สอง
เสียง
สอง
เสียง
สองตัว
กูก็ปล่อยมาเนี่ย
เป็นลงเนี่ยเป็นเทียงอยู่เนี่ยยืนอยู่
เสียงไหม
เสียงน้อย
น้อย
น้อยก็เอา
น้อยเค
เป็นนี้
ออกซะเนาะ
เพราะว่า
ก็เห็น
จังว่าเสียงมันนี่ล่ะ
ตรงนั้นโดด
ว่าอีเจ้าจ้างยังเงินย้อนลมมา เสียงปานนี้เดี๋ยวจะรั่วออกมาน่ะ เสียง
นิดน้อยนิดน้อย ฝนก็ มืดมาแล้ว ครึ้มมาแล้ว เก็บออกได้ ปลานิลครับปลานิลหมานช่วงแล้งหมานปลานิล เก็บไว้ได้ปลาไปแก้ว โอ้ ปลานิลตัวน้อยน้อย เก็บไปทำปลาแดดเดียว อร่อยดีนักเชียวปลานิลแดดเดียวตัวน้อยน้อย เมื่อกี้ฝนตกครับบ่ได้ถ่ายคลิป นี่ฝนหยุดละฝนปล่อยๆมาเป็นรอบๆครับนี่
ว้าว
เก่งมาก
เอาละ
กระมังเตะ
ไปกันมั้ย
โอ้นั่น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 
ปลาบ่
โอ้กระสูบกระสูบกระสูบ
จำเสียงบ่ได้
กระสูบ
จำเสียงบ่ได้บ่เคยเสีย
โดนหลายแล้วจำเสียงบ่ได้
กระสูบกระสูบครับ
จำเสียงประสูตรบ่ได้
มันจะปากกระมังสูนมาสูนแห้งแท้วะ ยบยบแท้
สองสามคุณน่ะ
นะครับ นินปลานินสามนิน สามนินครับ
หลักฐานกันพวก
ยกยอ
บ่ปลื้มจังไหน
เบิดมือครับใหญ่ทางไกลครับมือ
ขนาดเอามาเครื่องนี้ ยกเท้าเดียวเขากันยัง
นี่รุ่นช่วงแรงก็ยังดี
เขาไปฮอดเรา แง่เขาไปพุ่นแบบ
แง่ไปพุ่นอีก
นั่นนั่นนั่น เย้ศูนย์ทำด้วย ปลากระบอกปลาหัวแข็งสองตัวกลมตัวใหญ่เนาะ
ปลาขาวเดี๋ยว
เอา
ขาวปลาขาว
ลมไปบ่ได้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นินปนิน นิน
หาบ่เห็นยังวะ
นี่ใส่สวยๆ
มีเสียงเว้ย
ท่านอีหยังอีหยังดินแห้งแท้
ได้แบบนี้
อีหยัง อย่าบอกว่าโดเด้อ
โอ้
โอ้โดโดคัก
โอ้ยยอกูขาดเลย
โอ้ย รวยได้ยอ <laughs> ดินแห้งว่าโดเด้อวะโดอีหลีเต
ขาดเนี่ย ยอไม่กูเด้อกูยังกัน
ตัวใหญ่ท่านต้นน่ะ
กูน่ะเนี่ยขาดอ่ะ
โอ้ย
ยอไม่เด้อ
ดินยังแห้งเนาะ
ได้รู้แล้วนะ
ไม่ได้เรียกแล้วยอเงาจอเก่ายอไม่ก็ได้
ขาดโค้งข้ออย่างเงี้ย
ดินแห้งเนาะรวยรวยเลย ว่าแต่ปนินไง
ขาดไปยังไง
เออ จูถือละ
เอาเอาหน้า
ทั้งนั้น
โอ้ยขาดไปเลย ใจนะเขา
ช่วง แรงครับ พอได้ลุ่นป่าอยู่ ตอนเช้าก็ได้ป่าเปลี่ยนไม้หลายจุดนะครับหลายไม้หลายทาง ก็ได้ป่าตอนแรง เดี๋ยวมาสรุปเรื่องที่ได้ป่า คนละจากโล นี่ ได้ป่าช่วงแรงครับมื้อนี้ เปลี่ยนหมายแล้วเปลี่ยนหมายอีก ได้ปลาหลาย
นะ
เพิ่นบ่ค่อยได้ออกไป ได้ปลานิลได้แต่ปลานิลตัวนึง
มีอะไรหลายๆที่นี่
ช่วง
โอ้กับบ้านนั้นก็ได้หลายแล้วเนาะ
แรงเราจะบ่ได้ปลาได้กินก็ได้ปลาอยู่เซนจูได้8 โลอยู่ครับ คนละ7-8 โลอยู่มื้อปลานิล ปลาแนวเมลามัก <laughs> ปลาแล้วเมียมัก โอ้เนี่ย เห็นสมอ่างทองก็หมานอยู่
กิโลนึง
มีลาก็ได้7 โลอยู่ครับมื้อนี้เพราะมันปันปลาก็เลยคนละ6 โล7 โล8 โล ไอ้สมก็ได้4 โล เรียกเวลาอยู่ว่าบ่ได้ปลาก็ได้ ย้ายหมายมาครับจากน้ำไหลเป็นน้ำนิ่ง น้ำนิ่งช่วง
รถเด้อมื้ออื่น
แรงบ่าย 2ลงมายกบ่าย 2บ่าย 3แล้วบ่าย 2:40แล้วเขามาฮอดเนี่ย ตีบ่าย 3แล้วมันยกย้อเนี่ยได้ปลา
เห็นแต่น้ำอยู่ในปลา
ว่าจะบ่ได้ปลาไปกินทำหมานอยู่ครับมื้อนี้ ตะเวนเบิดมือเลย เดินทาง เพราะยายน้อยยังบ่ทันขึ้น
มันว่า
แล้วเราก็จม
ล่าเนาะ
นี่ของยายน้อย ยายน้อยก็ได้ปลาหลายอยู่นะปลานิลโตงามอ่ะ นิลโตงามอยู่ยายน้อย
รถให้
คุณเลี้ยงน้ำเดือด
ก็เป็นปลานิลนะครับนี่บ่เป็นปลาหมอข้างดำดอกนิลก็คักนี่แหละนี่
สะอาดสะอาด
ปลานิล โตปลานิลก็คักนี่แหละครับมื้อนี้ บ่มีปลาหมอข้างดำหมานอยู่ครับมื้อนี้
มันบ่คือไผ
ว่าสิบ่หมานก็ได้กินอยู่
จ้างบ่เอาขวด
มื้อนี้ก็ ย้ายหมายมาครับ
ขวดน้ำแข็ง
ตะเวนหาไม้มื้อนี้มื้อนี้อิดตะเวนหาไม้
ร้านได้หลายกว่าหมู่เลย
แต่ว่าก็ได้ปลาอยู่ได้ปลาไปกินอยู่ช่วงแลง
เนี่ยของนัก
มานี่ก็บ่าย 3นะครับหมาย น้ำนิ่ง มาเมื่อเช้าหมายน้ำไหลน้ำมากบ่หมานมาน้ำนิ่งน้ำนิ่งก็เลย ยกเล่นๆลองเบิ่งถือปลาอยู่ คลิปหน้าสิบยกไหนได้ไปตามรุ่นกันไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ